สวัสดีค่ะ บทเรียน PHP ในวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับ Polymorphism กันนะคะ ซึ่ง Polymorphism เนี่ยก็คือการสืบทอด Class อย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ Polymorphism มันจะมีคุณสมบัติเด่นกว่านั้นก็คือ เป็นการสืบทอด Class จาก Class แม่ไปยัง Class ลูกนั่นเองนะคะ โดยที่ Class ลูกอ่ะมีชื่อ Method ที่ได้มาจาก Class แม่นะคะ แต่ว่า Class ลูกเนี่ยสามารถระบุการทำงานให้กับ Method นั้น เป็นของ Class ลูกเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องเออดึงการทำงานภายใน Method ของ Class แม่มาก็ได้นะคะ แต่ก็คือมีชื่อ Method เหมือนกันนะคะ แต่ว่าการทำงานไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ในตัวอย่างแบบนี้เขาจะเรียกว่าการพ้องรูปหรือว่าเรียกว่า Polymorphism นั่นเองนะคะ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเขียน Class แบบ Polymorphism กันค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเขียน Class แบบ Polymorphism กันนะคะอันดับแรกเลยเราก็จะกำหนดให้มี Class แม่ขึ้นมานะคะ ในที่นี้เราให้มันชื่อว่า Class base class นั่นเองนะคะ ซึ่งใน base class เนี่ยเราจะมี method หนึ่ง method นะคะ นั่นก็คือ my method นั่นเองค่ะ ซึ่งเราระบุการทำงานไว้ว่าให้มัน echo คำว่า base class method called นั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะต้องการให้ class derived class นะคะ หรือว่าเราเรียกว่า class ลูกนั่นเองนะคะ derived class ก็จะ extend base class นะคะ นั่นก็คือการสืบทอดการทำงานจาก class แม่นั่นเองนะคะ derived class ก็จะดึงเอา method ใน class แม่หรือว่า class base class เนี่ยมาทำงานนะคะ ซึ่งการทำงานใน class ลูกหรือว่า derived class เนี่ยสามารถกำหนด การทำงานใหม่ได้เองนะคะ โดยที่ไม่ต้องให้เหมือนกับ ของ Class แม่ก็ได้นะคะ ซึ่งใน derived class เนี่ยเราสั่งให้ method my method ที่ทำการสืบทอดมาจาก base class เนี่ย echo คำว่า derived base class method called นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการทำงานจะต่างจาก Class แม่อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่า polymorphism เนี่ยสามารถ ดึงการทำงานจาก Class แม่มาได้นะคะ โดยที่ Class ลูกเนี่ยสามารถระบุการทำงานได้เองนะคะ โดยที่ชื่อ method เนี่ยยังเหมือนกันอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะสร้างมาอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ นั่นก็คือฟังก์ชัน process class นั่นเองค่ะ ซึ่ง process class เนี่ยนะคะ มันก็ภายในนี้เราจะให้ สร้างตัวแปร c ขึ้นมานะคะ เพื่อ ดึงการทำงานใน Class ของ Class แม่นะคะ ก็คือ base class นั่นเองค่ะ ซึ่งภายในฟังก์ชันนี้นะคะ เราก็จะให้ตัวแปร c เนี่ย เข้าไปถึง method ใน class base class นะคะ ก็คือ my method นั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราต้องการให้มันแสดงผลนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องสร้าง object ให้มันนะคะ โดยการประกาศตัวแปรก็คือให้ตัวแปร c เนี่ย new object เป็น derived class นะคะ เพราะว่าเราต้องการจะ ดึงการทำงานใน Class ของ derived class นั่นเองนะคะ โดยที่เมื่อเราสร้าง Object แล้วเนี่ย เราก็จะต้องดึงการทำงานของมันออกมานะคะ เราก็จะสั่งให้ process class ก็คือฟังก์ชัน process class นะคะ ดึงตัวแปร c ขึ้นออกมานะคะ ก็คือตัวแปร c ที่เราส่งไปยัง base class นั่นเองนะคะ มันก็จะดึงการทำงานต่อๆกันมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงเข้า class derived class ใน Class ลูกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการแสดงผลกันค่ะ ค่ะ มันจะแสดงผลคำว่า derived class method called นะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะเข้าใน Class ลูกนะคะ เพราะว่าเเราได้สั่งให้ new object ใน Class ของ derived class นะคะ แล้วเราก็ได้ให้ส่งตัวแปรเนี่ยไปยัง method my method ที่อยู่ใน base class นะคะ แต่ class derived class ได้มีการ extend base class ขึ้นมานะคะ เราก็ใน class derived class เนี่ยก็มีการระบุการทำงานใหม่นะคะ ตัวแปร c ตัวนี้จึงเก็บค่าใน method ของ derived class นั่นเองนะคะ มันจึงแสดงผลเป็น derived class method called นั่นเองนะคะ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ polymorphism นะคะ ก็คิดว่าหลาย ๆ ท่านคงเห็นความแตกต่างของ polymorphism กันพอสมควรแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่คอยติดตามกันมา สวัสดีค่ะ